สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Five of Swords นะครับหรือว่าไพ่ของห้าดาบจะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับคนที่เขาทำร้ายคุณไปหรือเสียคุณไปเนี่ยตอนนี้เหมือนกับเขารู้สึกว่าการเสียคุณไปเนี่ยมันเหมือนกับทิ้งความเจ็บปวดไว้ให้กับคุณในตอนแรกอะแต่ความเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ยมันย้อนกลับมาหาเขาแล้วผมเลยทำนายว่าคนที่เขาเสียคุณไปหรือทำร้ายคุณไปในวันนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้เลือกที่จะปกป้องคุณเคยปกป้องคุณมาก่อนอย่างที่บอกไปว่าเขาอาจจะมีคำพูดคำสัญญาที่เคยบอกว่ารักเราปกป้องจะดูแลเราจะไม่ทิ้งเราเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ทิ้งเราไปหรือจากเราไปหรือว่าเลือกที่จะทำร้ายเราไปอ่ะกลับมาเป็นไพ่ขึ้นมาว่าผู้ชายคนนึงถือดาบไว้เห็นไหมครับผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีพฤษภในตอนนี้เขาเห็นคุณกำลังจากไปเขาเห็นว่าคุณเนี่ยถูกทำร้ายหรือเขาทิ้งคุณไปแล้วเนี่ยความเจ็บปวดที่เขาทำร้ายคุณเอาไว้อ่ะมันกองอยู่ตรงหน้าเขาแล้วผมเลยคิดว่าความเจ็บปวดที่คุณได้รับในวันนี้ชาวราศีพฤษภหลายท่านที่ผ่านๆมานะเพราะเดือนพฤษภาคมเป็นวันเดือนเกิดของชาวราศีพฤษภหลายๆท่านนะครับค่อนข้างจะเหมือนกับตอนนี้เขาเริ่มได้ความเจ็บปวดกลับไปแล้วหาเขาแล้วมันย้อนกลับคืนไปหาเขาแล้วสิ่งที่เขาทำร้ายกับคุณสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณไว้สิ่งที่เขาทำให้เจ็บปวดเสียใจกับคุณไว้เท่าไหร่เนี่ยมันย้อนกลับไปหาเขาอาจจะเป็นอีกทวีคูณอาจจะเป็นสองเท่าที่เขาเคยทำกับคุณนั่นเองฉันไพ่ใบต่อมาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคุณเองเนี่ย มีไพ่ว่า Queen of Wands เข้ามาหรือว่าราชินีถือไม้เท้าตอนนี้คุณเองอาจจะมีทางเลือกเช่นเฮ้ยเราอาจจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นแล้วเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเอ้ยการที่เราถูกใครสักคนทิ้งหรือทำร้ายไปเนี่ยวันนั้นเราอาจจะเหมือนกับไพ่แปดดาบเสียใจร้องไห้ไม่อยากสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปหรอกอาจจะเหมือนกับรู้สึกแบบนี้อยู่หรืออาจจะร้องไห้นะครับหรือผูกพันอยู่ก็เลยยังเจ็บปวดก็เลยไม่อยากสูญเสียคนรักไปหรือถูกทิ้งก็เลยเหมือนกับเจ็บอะที่เจ็บปวดที่ต้องสูญเสียคนรักไปอะเหมือนคนสำคัญในชีวิตของเราไปเลยนะแต่พอคนสำคัญมันตายจากไปหรือคนสำคัญทิ้งเราไปหรือคนสำคัญทำร้ายเรามากๆเนี่ยมันก็เหมือนกับถูกทำร้ายด้วยพันธนาการมากมายเลยมันเหมือนกับตัวเองถูกทำร้ายจนเหมือนกับมันไม่เหลือความเจ็บปวดช่องว่างความเจ็บปวดแล้วอะก็เลยตัดสินใจที่จะเป็น Queen of Wands เข้ามาครับทำนายว่าสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยมันเหมือนกับการผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจผ่านการสูญเสียหนักไปแล้วอะนะครับมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับตอนนี้คุณกลับมารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเดือนสิงหาคมเนี่ยเริ่มมีทางเลือกมากขึ้นเริ่มมีความคิดมากขึ้น เช่นคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งถือไม้เท้าหมายความว่าอาจจะพบเจอความรักที่ดีในสำหรับเราอาจจะเจอชีวิตที่ดีสำหรับเราอาจจะมีทางเลือกที่ดีที่ตัวเองเนี่ยอาจจะไปโฟกัสเรื่องชีวิตการงานนะครับเพิ่งเหมือนกับพอถูกใครสักคนหนึ่งทำร้ายมากๆเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องผูกตัวเองเอาไว้กับความเจ็บปวดเสียใจที่เฮ้ยอยู่ไปแล้วมันไม่มีคุณค่าอยู่ไปแล้วเจ็บปวดอยู่ไปแล้วเสียใจอ่ะสู้เหมือนกับอยู่แล้วมันอยู่ในที่ที่แบบว่ามันเหมาะสมหรือเลือกที่จะออกมาจากความเจ็บปวดที่มันไม่มีความสุขดีกว่าก็เลยทำนายว่าคุณอาจจะพบเจอความสุขที่ใหม่ของคุณพบเจอความมั่นคงพบเจอความรักที่เหมาะสมกับคุณในตอนนี้ ผมเรียนนะว่าชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยการงานชีวิตของคุณหรือความรักของคุณตอนนี้คุณเริ่มมองเห็นอนาคตแล้วเห็นไหมครับเริ่มมุ่งมั่นเริ่มมีทางหนทางไปต่อแล้วแต่คนที่ถือไม้เท้าทำร้ายคุณเคยบอกว่ารักคุณในวันนั้นเนี่ย ห้าดาบเพิ่งกลับมาผูกใจเพิ่งกลับมาโกรธเพิ่งกลับไม่พอใจคุณนะแต่ตอนที่เขาทำร้ายคุณเขากลับไม่คิดว่าเอ้ยเราจะเสียใจหรือเปล่าเราจะโกรธเขาไหมเราจะเสียใจแค่ไหนเราจะเจ็บปวดอย่างไรจะเสียเราไปหรือเปล่าแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าสิ่งที่เขาทำร้ายคุณเอาไว้เนี่ยคนรักที่มีปัญหากันไปเนี่ยเขาอาจจะทำคุณด้วยการที่มีอีโก้นะครับหรือการที่ใช้อารมณ์หรือคิดว่าจะมาหาเราจะทำร้ายเราเนี่ยเราก็จะอยู่จะทนจะไม่ไปไหนจากเขาหรอกยังไงก็ยังอยู่ตรงนี้ยังไงก็จะเหมือนกับไม่สูญเสียเราไปหรอกแต่เขาอะพอสูญเสียคุณไปแล้ว พอรู้ว่าคุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีหรือกำลังจะมีความสุขไปโฟกัสเรื่องงานไปโฟกัสชีวิตของตัวเองแล้วตอนนี้คุณอาจจะมีความมั่นคงในชีวิตของคุณแล้วหรืออยู่ได้แล้วเนี่ยคนรักที่ทำร้ายคุณไปเนี่ยมีไพ่ห้าดาบเข้ามากับ King of Wands ครับกลับมารู้สึกผูกใจเจ็บกลับมารู้สึกเจ็บปวดพันเท่าพันทวีเพราะเขาทำร้ายคุณไปด้วยความรู้สึกที่ว่า Queen of Wands น่ะเพิ่งจดจำได้ว่านี่คือความรักเพิ่งจดจำได้ว่านี่คือควรที่สิ่งที่มันกับควรจะเลือกอ่ะ ผมเลยทำนายว่า King of Wands เข้ามาบอกชาวราศีพฤษภท่านว่าตอนนี้เหมือนคนรักของคุณอาจจะมีความอยากอยากต้องการนะครับหรือว่าไม่พอใจโกรธด้วยประมาณนั้นเลยเพราะเห็นว่าคุณเนี่ย ไปได้ดีมีความสุขหรือเจอทางเลือกของคุณหรือมั่นใจตัวเองหรือว่าไปมีความสุขหรืออยู่ได้แล้วอะนะครับแต่ตอนที่เขาทำร้ายคุณเขาอาจจะไม่ได้คิดเลยว่าเราเนี่ยมีความอดทนของเราความเจ็บปวดความเสียใจของเราเนี่ยมีขีดจำกัดนะมีเสียไปได้นะมันจากกันไปได้นะถ้าเกิดทำร้ายกันมากๆอะฉะนั้นถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งถ้าเกิดจะจะบอกคนที่คุณรักเนี่ยอาจจะเตือนสติเขาเนี่ยก็ส่งคลิปนี้บอกเขาก็ได้นะว่าอย่าทำร้ายกันจนเกินไปอย่าทำให้เจ็บปวดเสียใจจนสูญเสียกันไปหรือว่าทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเลยนะสงสารกันหน่อยได้ไหมประมาณนั้นพอไพ่ใบต่อมาทำนายแบบนี้ว่าคนรักของคุณเนี่ย Knight of Swords เข้ามาหรือถือดาบครับทำนายว่าเดือนสิงหาคมคนรักของคุณอาจจะเหมือนกับรู้สึกว่าอยากจะมาขอความช่วยเหลืออยากจะรู้สึกว่ามันแบบพอไม่มีคุณแล้วเนี่ยเวลาเขาดุทุกข์ที่ผมบอกว่าเขาเจ็บปวดเสียใจเหมือนที่ทำให้กับคุณเนี่ยอาจจะสองเท่าเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งชีวิตของเขาเนี่ยเวลาที่เขามีคุณเนี่ยคุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจแทนเขาคุณอาจจะเหมือนกับดูแลเขาจนลืมดูแลตัวเองแต่พอคุณดูแลตัวเองแล้วแล้วพอคุณมีการงานหรือมีชีวิตที่ดีแล้วเนี่ยเขาเหมือนกับรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคุณคอยดูแลเขาหรือคอยช่วยเหลือเขาว่าเขามีปัญหาเสมอหรือคอยเหมือนกับที่ปรึกษาก็อย่างน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะมีความห่วงใยความรักความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่เขามาโดยตลอด ผมเลยนะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาคือหมายความว่าการที่เขาอยากจะกลับมาขอความช่วยเหลือกับคุณอยากจะกลับมาติดต่อแต่ กลับมาไม่ได้เพราะอีโก้กลับมาไม่ได้เพราะทำร้ายคุณไว้หนักมากกลับมาไม่ได้เพราะชาวราศีพฤษภหลายท่านในช่วงนี้นะครับเริ่มมีทางเลือกเริ่มมีชีวิตที่ดีเริ่มมีการงานการเงินหรือว่ามีชีวิตที่เราสามารถออกมาได้ความมั่นคงมากขึ้นมั่นใจตัวเองมากขึ้นหรือเจอความรักที่ดีที่เหมาะสมกับคุณมากกว่าการกลับไปเจ็บปวดเสียใจ กับคนที่ไม่ต้องการคุณกับคนที่เคยบอกว่ารักเราเคยบอกว่าจะไม่ทำร้ายเรากลับกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรทิ้งเราไปทำให้เราเจ็บปวดเสียใจจนเหมือนกับเคยตัวอะไรอย่างเงี้ยเลยนะผมเลยทำนะว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเพิ่งจะกลับมาเป็นอัศวินถือดาบอยากจะกลับมาแก้ไขอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากจะกลับมานึกถึงว่าเขาไม่ควรทำแบบนี้กับคุณหรือรู้สึกผิดอยากจะแก้ไขสิ่งที่มันเลวร้ายไปแล้วอะหรือเสียคุณไปแล้วนะครับเพราะว่าคุณเนี่ย อาจจะไปเจอความรักที่เป็นคิงถือเหรียญพระราชาถือเหรียญนั่นเองผมเรียนนะว่าชาวราศีพฤษภในช่วงนี้คุณอาจจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเป็นเวรกรรมหลุดพ้นจากกรรมเก่าหลุดพ้นจากการผูกพันผูกพันธนาการไว้ด้วยความเจ็บปวดเสียใจด้วยการถูกทำร้ายจากใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่สงสารเราเลยทำร้ายเราหนักทำร้ายเราบ่อยจนเหมือนกับเราเหมือนกับไม่ทนแล้วนะประมาณนี้หลุดพ้นจากการอดทนมานานจนไปเจอเหมือนกับไพ่คิงถือเหรียญไปเจอความรักที่เหมาะสมมั่นคงจริงใจจริงจังถึงขั้นแบบชีวิตของคุณเนี่ยทั้งการงานการเงินความรักเนี่ยอาจจะเหมือนกับถ้าเกิดเราไม่เคยเจ็บปวดเสียใจหรือเกิดเราไม่ออกมาจากความทุกข์ใจหรือเสียใจที่อยู่หรือไม่มีความสุขเนี่ยวันนี้คุณอาจจะไม่เจอความรักที่ดีหรือการงานหรือชีวิตที่ดีหรือคิดได้แบบนี้ก็ได้นะฉะนั้นผมเลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภในช่วงสิงหาคมเนี่ยคือการหลุดพ้นนะครับไปเจอความสุขไปเจอคนรักอุปถัมภ์คนรักที่เหมาะสมคนรักที่จริงใจจริงจังเห็นเรามีคุณค่าปกป้องแล้วก็ดูแลรักษาเราแต่พอคุณเริ่มมีความมั่นใจหรือว่ากำลังจะออกมาแล้วเนี่ย เขาอยากกลับมานะแต่ทำไมเขาไม่กลับคนรักเก่าเนี่ยมักจะกลับมาโกรธคุณไงไม่พอใจคุณไงเพราะเขารู้สึกว่าเขาเสียคุณไปเนี่ยเหมือนกับอย่างที่บอกไปว่าเขาอีโก้สูงการสูญเสียคุณไปเหมือนกับทำให้เขาเนี่ยหมดความมั่นใจหมดความรู้สึกหมดความโกรธไปเลยแต่เขาไม่คิดเลยว่าตอนที่เขาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจเนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บปวดเสียใจที่จะเสียเราไปหรือเปล่าเขาอาจจะไม่คิดแบบนั้นเพราะเขาคิดว่ามั่นใจตัวเองไงว่าทำร้ายคุณได้ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับในเรื่องเดือนสิงหาคมเนี่ยขึ้นมาว่าสินถึงไม้เท้าหรือ Knight of Wands เข้ามาทำนายความรักของชาวราศีพฤษภเลยว่าช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกที่คนที่สร้างปัญหากับคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่กลับมาสร้างปัญหาหรือกลับมาโกรธแค้นหรือกลับมาจ้องจะทำร้ายคุณหรือแบบไม่พอใจคุณอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเป็นการถึงความรู้สึกที่อยากด้วยนะเขาเองก็เดือดร้อนเขาเองก็ร้อนรนเขาเองก็เหมือนกับเจ็บอะนะครับที่เห็นคุณเนี่ยมีความสุขเห็นคุณกำลังจะไปได้ดีเห็นคุณหลุดพ้นจากเขาแล้วแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกยังถูกเขารักทำร้ายอยู่หรือมีปัญหากันหรือเสียใจอยู่เนี่ยทำนายแบบนี้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะทำตามใจตัวเองทำตามอารมณ์ตัวเองแต่ Knight of Wands ครับ เขาทำกับคุณได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเขาไม่มีคุณแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคิดได้เขาทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดแต่เวลาเขาเจอปัญหาหรือว่าเขาเจ็บปวดเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณเนี่ยยังไงก็ตามครับกรรมมันคือการสนองอยู่แล้วอะนะครับเขาทำอะไรเขามักได้อย่างนั้นคนทำแบบไหนมักจะได้แบบนั้นทำคนอื่นเดือดร้อนยังไงอันนี้ผมพูดถึงสัจธรรมเลยนะทำไม่ดียังไงทำคนอื่นเดือดร้อนยังไงทำสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่นไว้ยังไงก็ได้รับสิ่งนั้นเช่นกันผมเรียนแล้วว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเอาไว้เนี่ยเขาทำแบบนี้คือการสร้างปัญหาอยู่แล้วโดยที่ไม่ได้คิดอะไรสุดท้ายปัญหาเหล่านี้มันก็ย้อนกลับมาหาเขาและเขาก็อาจจะเหมือนกับคนที่แก้ปัญหาไม่เป็นก็ต้องมาหาคุณทีหลังต้องมาคิดได้ทีหลังนะครับจะพยายามกลับมาแก้ไขทีหลังกลับมาโกรธคุณกลับมาไม่พอใจคุณทีหลังอะไรเงี้ยไม่ได้นะฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Five of Cups หรือไพ่ห้าถ้วยครับใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับไพ่ห้าถ้วยการหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเหมือนกับจมทุกข์มานานเสียใจมานานอยู่ทนมานานแล้วนะผิดหวังมานานแล้วนะอยู่กับสิ่งที่มันเหมือนกับ เรื่องเดิมๆมานานแล้วนะจนตอนนี้เหมือนกับไพ่ห้าถ้วยหมายความว่าสิ่งที่มันตั้งอยู่อ่ะมันอยู่หลังคุณน่ะผมเลยคิดว่าคนรักถ้าเกิดเลิกลากันไปเนี่ยแล้วเกิดถ้าเกิดเขาฟังคลิปนี้นะผมคิดว่าเขาอาจจะรู้ตัวที่ในการที่ต้องกลับมาแก้ไขต้องกลับมารักษาคุณต้องกลับมาให้ทันเวลา ก่อนที่คุณเนี่ยจะไม่อยู่ให้รอคอยเขาจะไม่อยู่ตรงความเสียใจความเจ็บปวดตรงนี้เพราะอยู่มานานอยู่มาทนอยู่มาหลายครั้งแล้วนะฉันไพ่ห้าถ้วยทำนายแบบนี้นะว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวราศีพฤษภคือการที่เหมือนกลับไปเจอสิ่งที่ดีแต่สิ่งเก่าๆก็หวนคืนกลับมาแก้ไขมันอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยจะฟังคลิปนี้หรือว่าเขาจะรู้สึกตัวมากแค่ไหนอะแต่ผมขอตอบแบบนี้เลยนะว่าภาพรวมของชาวราศีพฤษภเนี่ยคือการหลุดพ้นจากการที่เป็นพลังงานเก่าๆที่ทะเลาะกันทำร้ายกันทำให้เจ็บปวดเสียใจอยู่เสมอเป็นเหมือนกับไพ่ห้าถ้วยทำให้ดีกว่าเดิมแก้ไขได้ดีกว่าเดิมแต่ถ้าเคยใครกับใครกลับมาเนี่ยและทำร้ายคุณหรือทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจแบบนี้กับเรื่องเดิมๆกลับมาก็ยังไม่เหมือนเดิมกลับมาก็ยังทำร้ายเราอีกหรือจ้องจะโกรธแค้นคุณอีกไม่จบไม่สิ้นเนี่ย ไพ่ Wheel of Fortune เข้ามาหรือ Wheel of the Year ครับเวรกรรมจะตอบสนองเขาขอให้กรรมตามทันเธอนะครับขอแบบนั้นเลยฉันไพ่ Wheel of Fortune ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีพฤษภในช่วงนี้คุณกำลังจะหลุดพ้นจากเวรกรรมนะครับแต่ถ้าเกิดคนรักของคุณถ้าเกิดจะกลับมาแก้ไขคนรักเก่าที่กลับมารักคุณเนี่ย ก็จะกลับมาคิดได้กลับมาทำให้ดีกว่าเดิมจะไม่กลับมาทำร้ายกันอีกเพราะอาจจะถูกกรรมตามสนองแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าถ้าเกิดหลุดพ้นจากเวรกรรมไปแล้วเนี่ยก็ตอบไปเลยถ้าเกิดคนรักของคุณคิดจะทำร้ายคุณหรือว่าทำอะไรกับคุณไว้เนี่ยคุณก็หลุดพ้นจากเวรกรรมไปแล้วหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีไปแล้วไปเจอสิ่งที่ดีกว่าส่วนอันนั้นคือกรรมของเขาส่วนนั้นเป็นสิ่งที่เขาต้องได้รับสิ่งที่ควรสนองเขานั่นแหละผมเลยคิดว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกว่าถ้าเกิดเขาคิดได้หรือว่าถ้าเกิดเขารักกันจริงๆอ่ะมันไม่ควรจะใช้เรื่องของอารมณ์ในการตัดสินใจหรือการนอกใจหรือการทำให้เจ็บปวดผิดหวังนะครับต้องคิดถึงจิตใจกันให้มากๆต้องคิดว่าต้องรักษากันนะครับเพราะบางคนคนหนึ่งอ่ะอาจจะยอมทนทรมานร้องไห้เสียใจก็เพราะคำว่าผูกพันเพราะคำว่ารักเพราะความเชื่อมั่นในความรักของกันและกันไงล่ะ ถึงแค่บอกไงครับว่าอย่าไปทำให้คนที่เรารักเนี่ยมันเจ็บปวดเสียใจหรือร้องไห้ เพราะการที่ทำร้ายคนที่รักที่สุดเนี่ยมันคือกรรมที่มันหนักที่สุดนะทำคนร้ายคนอื่นเนี่ยหรือว่าสิ่งอื่นที่ไม่รู้จักกันเนี่ยมันยังมันยังดีสักกว่าดีกว่าการทำร้ายคนที่เรารักหรือคนที่รักกันและกันหรือรักเรานะครับอันนี้ขอตอบหรือการบอกหรือสื่อพลังงานนี้ไปให้กับคนที่ชาวราศีพฤษภหรือคนรักคนที่มีปัญหากันอยู่อาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้นะเพราะไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามาหมายความว่าคุณเองไม่ใช่ไม่รักเขาหรอกผมคิดว่าคุณสองคนน่ะรักกันนะเพราะมันเคยมีกับเด็กถือถ้วยหมายความว่าเคยมีการดูแลใส่ใจเคยมีการทำสิ่งดีต่างๆเคยห่วงใยดูแลรักษากันน่ะเราเคยรักษากันมากกว่านี้เราเคยกันรักกันมากกว่านี้ฉันถ้าเกิดมีอะไรที่มันผิดพลาดไป ไม่ว่าชาวราศีพฤษภเองหรือคนที่คุณรักเองก็ตามเราคิดว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีพฤษภเลยว่าพยายามเปลี่ยนกรรมเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแก้ไขให้โอกาสกันและกันและทำให้มันดีกว่าเดิมดีกว่าอย่าไปคิดว่ามันเป็นเวรกรรมอย่าคิดว่าถ้าเกิดทำร้ายกันแล้วมันเจ็บปวดเสียใจหรือสูญเสียกันไปเนี่ยมันเหมือนกับเวลาที่ผ่านกันมามันเยอะสิ่งดีที่ผ่านกันมาก็มีตั้งมากมายควรจะกลับมาแก้ไขหรือเริ่มต้นกันใหม่ให้ดีกว่าเดิมถ้าสำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังมีเวลาหรือถ้าเกิดยังรักกันอยู่นั่นเอง พอไพ่ใบต่อมาทำนายคนรักของชาวราศีพฤษภกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาว่าแปดเหรียญครับผมสัมผัสได้ว่าเขาเองก็รู้ครับว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยรักเขาแค่ไหนมั่นคงกับเขาแค่ไหนและก็ดีกับเขามากแค่ไหนเขามักจะเห็นการที่คุณทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาชอบการกระทำของคุณนะที่ผ่านมาเขาจะบอกคุณแบบนี้ว่าเขาชอบเวลาที่เขามีคุณเพราะเขารู้สึกได้ถึงความที่คุณดูแลหรือเป็นคนที่มั่นคงจริงใจกับเขาและเป็นคนที่เหมือนกับเสมอต้นเสมอปลายด้วยนะ ประมาณนั้นเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกเปลี่ยนไปเนี่ยเพราะเด็กถือถ้วยขึ้นมาทั้งคู่เลยครับอาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณสองคนน่ะอาจจะเหมือนกับมีปัญหากันมีคนอื่นมีความผิดหวังเสียใจของกันและกันหรือความไม่เข้าใจกันก็ได้แต่สิ่งเหล่านี้เราสู้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมารักษากลับมาเยียวยากันกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมาเป็นความรักที่มันเหมือนกับทำให้มันดีกว่าเดิมดีกว่าแต่ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีพฤษภเลยว่าถ้าเกิดคนคนนี้เขาไม่เห็นค่าคุณเนี่ย ไพ่สิบเหรียญครับสุดท้ายคุณจะมีค่ามากกว่านั้นสุดท้ายคุณจะมีค่ามากขึ้นไปอีกมันเหมือนกับเงินหรือทองณหน้าทองหรือผู้หญิงที่มี ชีวิตที่มีการงานการเงินที่มีสิ่งที่มีคุณค่าของตัวคุณเองอะแหละมันเหมือนกับพอผ่านเวลาไปทองมันก็ขึ้นนึกออกปะ เงินมันก็ขึ้นมีความมีคุณค่ามากขึ้นมีมูลค่ามากขึ้นเหมือนที่ดินเหมือนทองอะไรเงี้ยเหมือนบ้านอย่างเงี้ยฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีพฤษภเลยท่านนะว่าคนรักของคุณเนี่ยถ้าไม่เห็นค่าคุณวันนี้สุดท้ายเขาจะเห็นค่าคุณทีหลังเพราะคุณเนี่ยจะมีความสุขจะมีชีวิตที่ดีจะมีคุณค่าทั้งมีชื่อเสียงเงินทองนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักแล้วก็ดูแลอบอุ่นรักจริงจริงใจขนาดนี้ถ้าไม่รักแล้วจะไปรักใครประมาณนี้เลยก็เลยทำนายชาวราศีพฤษภในช่วงนี้คุณอาจจะพบเจอความรักใหม่ๆมีโอกาสพบเจอความรักที่มั่นคงถึงขั้นแบบไปสร้างคู่ชีวิตเป็นคนรักใครก็รักนานรักจริงนะครับถึงขั้นเจอคนรักที่คล้ายๆกันทำอะไรเหมือนกันชอบอะไรคล้ายๆกันและเป็นไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาว่าอาจจะเป็นแบบรู้สึกว่าเหมือนกับได้รับการดูแลใส่ใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยนะอุปถัมภ์อะไรประมาณนี้หรือเมตตามหานิยมนะเมตตาอะไรอย่างเงี้ยเลยเพราะเหมือนกับการหลุดพ้นจากกรรมเก่าไปเจอคู่ชีวิตไปเจอครับคู่ที่มันเหมาะสมกับเราแต่ถ้าเกิดคู่คนนี้เขาเป็นคู่ที่ไม่ใช่คู่กรรมหรือคู่เวรเนี่ยนะครับหรือคุณอยากจะให้เปลี่ยนดวงชะตาให้มันเป็นคู่กับคู่บุญคู่รักษาคู่รักกันเนี่ยก็อาจจะต้องผ่านเวรผ่านกรรมผ่านความเจ็บปวดเสียใจที่อาจจะทะเลาะกันเพราะคนอื่น นอกใจหรือเรื่องของอารมณ์นะครับและลองเปิดโอกาสลองเจ็ดถ้วยเปลี่ยนพลังงานให้มันดีกว่าเดิมดีกว่าไหมเพราะเจ็ดถ้วยหรือ Seven of Cups อาจจะเป็นการที่เขามองเห็นสิ่งอื่นมากกว่าแต่ตอนนี้เขามองคุณไม่ดีอะแต่สุดท้ายเขาจะมองคุณดีนะผมเลยคิดว่าไพ่เจ็ดถ้วยหมายความว่าเขาเห็นคุณค่าของชาวราศีพฤษภเขารู้อยู่แล้วว่าคุณดีแค่ไหนเขารู้อยู่แล้วว่าคุณรักเขามากแค่ไหนครับแต่เจ็ดถ้วยพอคุณนั่งแล้วอะพอคุณหยุดทำแล้วพอคุณหยุดพักแล้วเนี่ยเขาจะเห็นสิ่งดีต่างๆมากมายมากขึ้นผมเลยคิดว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเขาอยากให้คุณกลับไปเขาต้องการคุณแต่เขาอาจจะยังไม่กลับมาไม่ติดต่อเพราะ เจ็ดถ้วยคุณอาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วคุณอาจจะมีความสุขคุณอาจจะอยู่ได้แล้วมีชื่อเสียงนะครับการงานการเงินชีวิตที่ดีแล้วอะมากกว่าที่จะกลับไปจมทุกข์เสียใจเพราะเราเป็นไพ่เจ็ดถ้วย ตอนอยู่เราให้เขาหมดแล้วพอเราไม่อยู่เขาเพิ่งจะมาเห็นค่าเราพอเราเสียใจสูญเสียเราไปแล้วไปเริ่มต้นความรักใหม่เพิ่งจะมานั่งนึกได้ว่าเราเนี่ยเหนื่อยกับเขาแค่ไหนรักเขามากแค่ไหนทำอะไรเพื่อเขาบ้างนั่นเอง ชั้นไพ่ออราเคิลนะครับแนะนำชาวราศีพฤษภหลายท่านในช่วงของเดือนสิงหาคมว่า feeling ใครหลายๆคนอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจหรือตกต่ำคนเราอาจจะต้องล้มก่อนนะแล้วค่อยลุกขึ้นยืนก็อยากจะให้ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะเหมือนกับเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าให้คุณสู้อีกครั้งหนึ่งให้คุณทำให้ดีกว่าเดิมให้คุณเปลี่ยนความผิดหวังเสียใจหรือความล้มเหลวเนี่ยนะครับมาเป็นพลังผลักดันให้คุณเนี่ยเติบโตขึ้นเข้มแข็งขึ้นลุกขึ้นมาให้ได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราล้มแล้วลุกขึ้นมาได้เนี่ยเราจะล้มยากเราจะเดินได้มั่นคงมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นเปลี่ยนมาเป็นพลังงานให้ดีกว่าเดิมดีกว่านะครับหรือการเปลี่ยนความรักที่วันนี้คู่ของคุณทำร้ายคุณหนักทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจล้มเหลวในเรื่องของความรักชีวิตคู่ แต่เปลี่ยนให้มันเนี่ยเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไม่สายนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ